สวัสดีครับ วันนี้ mibro ประเทศไทยหรือว่า mibro Thailand เนี่ยเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ หลายคนพอเห็นคำว่า Thailand ต่อท้ายรู้แน่นอนครับว่าเป็น Official เรียบร้อยเนาะแต่ว่าแบรนด์ mibro เนี่ยหลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อไม่คุ้นหูใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึง xiaomi เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องเคยผ่านหูผ่านตาหรือเคยใช้อุปกรณ์สักชิ้นของ xiaomi มาบ้างใช่ไหมครับ จริงๆแล้วคำว่า mibro กับ xiaomi เนี่ยก็มีความ เรียกว่าอะไรดีเป็นญาติกันเนาะเพราะว่า mibro เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่อยู่ภายใต้แบรนด์ xiaomi มาครับแล้วก็ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้วนะ คือ mibro เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่เขาพัฒนานะครับพวกอุปกรณ์สวมใส่อย่าง smart watch เนี่ยมาต่อเนื่องเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความคุ้มค่าความเจ๋งหลายๆอย่างนะครับโดยที่อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คือนาฬิกา smart watch วันนี้แหละ วันนี้ผมก็เลยเอามาโชว์ให้ดูนะครับว่ามันมีความคุ้มค่ามันมีความเจ๋งยังไงรวมถึงราคาที่จับต้องได้ง่ายมากๆนะครับแล้วก็หาซื้อได้ง่ายๆแล้วนะ เพราะว่าในเมื่อเป็น Official เนี่ยตอนนี้ช่องทางออนไลน์หาซื้อได้ง่ายมากๆนะครับทั้ง Shopee Lazada หรือว่าแฟนเพจของ mibro Thailand เองนะครับวันนี้เราลองมาดูกันนะครับว่า smart watch ของ mibro ตัวนี้คุ้มค่ายังไงแล้วก็เจ๋งยังไงกันบ้างนะครับนาฬิกา smart watch วันนี้ที่พงเอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับชื่อรุ่นว่า mibro Watch GS นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าหน้าตาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความเท่ในตัวนะครับแล้วก็ดูอย่างเงี้ยพงคิดว่าหลายคนที่ชื่นชอบการเล่นกีฬาก็น่าจะเข้าใจครับว่านาฬิกาเรือนนี้เหมาะกับสายลุยแล้วก็เล่นกีฬานะครับแต่ว่าฟังก์ชันอื่นๆที่เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยอย่างเช่นการ tracking การนอนการเดินหรือว่าการวัดอัตราการเต้นของหัวใจพวกนี้ก็ยังมีมาให้ครบนะครับแล้วตอนนี้จะเห็นว่าหน้าจอเนี่ยมันติดอยู่ตลอดเวลาหมายความว่ามันมีฟังก์ชัน Always on Display นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะให้นาฬิกาเรือนนี้มันดูเหมือนนาฬิกาธรรมดาเพื่อที่จะใช้ในชีวิตประจำวันได้ปกติเนี่ยโดยที่มีฟังก์ชัน Always on Display ก็สามารถที่จะเปิดฟังก์ชันนี้ได้ครับเพียงแต่ว่าแบตเตอรี่มันก็จะหมดเร็วขึ้นนิดนึงแล้วก็นาฬิกาเรือนนี้มันมีความพิเศษที่ Always on Display อย่างที่บอกนะครับแล้วราคาเนี่ยมันเริ่มอยู่ที่ประมาณ สองพัน ต้นๆเองนะครับจริงๆต้องบอกว่าราคาเนี่ยราคานี้ สองพัน ต้นๆมี Always on Display พงไม่เคยเห็นในแบรนด์ไหนมาก่อนนะครับคือถ้าจะพูดถึงราคาต่ำกว่า ห้าพัน เนี่ยน่าจะเป็นเรือนนี้เรือนแรกนะครับที่พงได้ลองใช้แล้วก็เห็นว่ามันมี Always on Display ตรงนี้ส่วนเรื่องการชาร์จเนี่ยอันนี้ก็ยังทำได้ง่ายทำได้สะดวกนะครับแม้ว่ามันจะเป็นมาตรฐานการชาร์จของปัจจุบันแล้วก็คือมีสายชาร์จที่ชาร์จด้วยระบบแม่เหล็กเนี่ยก็คือแปะลงไปแบบนี้นะครับมันก็จะทำการชาร์จได้เรียบร้อยแต่มันก็อยู่ใน range ของมันล่ะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมันเป็นราคาประหยัดเพราะฉะนั้นการที่เราจะเอามาแปะด้านตรงข้ามเนี่ยมันก็ยังทำไม่ได้นะมันก็ยังแปะได้อยู่ด้านเดียวอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเราจะอยากได้ที่มันแปะได้ทุกๆองศาเงี้ยก็อาจจะต้องดูเป็นรุ่นอื่นหรือว่ามีราคาที่สูงกว่านี้ทีนี้การใช้งานนาฬิกาเรือนนี้ทำได้ง่ายๆนะครับคือตรงเนี้ยจะเป็นหน้าจอที่พงเปิด Always on Display ไว้ใช่ไหมครับถ้าเกิดเรากดปุ่มนึงมันก็จะเข้ามาที่หน้าหลักนะครับซึ่งตรงเนี้ย Watch Face เนี่ยมันมีให้เราเลือกเยอะมากๆนะครับเราจะเห็นว่า ตรงนี้เวลาที่พงปัดหน้าปัดนาฬิกาไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็มีความลื่นไหลดีมากๆนะครับ หน้าจอเป็น AMOLED ด้วยแสดงแสงสว่างได้สว่างมากครับ Watch Face เนี่ยสามารถเข้าไปตั้งในแอปพลิเคชันได้เยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็การใช้งานการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเป็นการเปลี่ยน Watch Face นะครับ ถ้าเกิดลูดลงมาก็จะเห็นว่ามันมีหน้าจอมีฟังก์ชันให้เลือกเข้าไปนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเลื่อนจากด้านล่างขึ้นมา อันนี้เป็นการเช็ค notification นะ แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะเปิดปิดการแจ้งเตือนจากแอปไหนเนี่ยก็ต้อง setting ในแอปพลิเคชันที่อยู่บนมือถือเนาะ แล้วก็ปุ่มด้านบนเนี่ยเวลากดเข้ามาเนี่ยก็จะมีพวกแอปต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือกเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าที่เขาบอกเลยนะว่ามันมีความเจ๋งมากๆก็คือ เวลาที่เราจะเล่นหรือว่าออกกำลังกายเนี่ยเข้ามาเนี่ยจะมีโหมดให้เราเลือกนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะเห็นว่าพงตั้งเอาไว้นิดเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเปิดอันสุดท้ายขึ้นมาเนี่ยมันจะมีโหมดต่างๆให้เราเลือกนะครับ แล้วการที่เข้าไปแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมีโหมดเนี่ยให้เราเลือกออกมาอีกเยอะเลย ซึ่งตรงนี้เราสามารถเข้ามาเปิดปิดได้เนาะว่าเราอยากจะให้มันโชว์หมวดไหนบ้างนะครับ แล้วเวลาที่เราอยากจะกลับไปเนี่ยเราก็ลูดหน้าปัดจากทางด้านซ้ายไปทางด้านขวาแค่นี้เอง ส่วนตัวแอปพลิเคชันที่เราใช้เชื่อมต่อกับนาฬิกานะครับ ชื่อว่า Mibro Fit ก็สามารถใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะ มันจะแบ่งเป็น สาม หมวดที่เราใช้งานได้ง่ายๆนะครับ หน้าแรกตรงนี้จะเป็นพวกการดูข้อมูลต่างๆนะครับ ว่าข้อมูล tracking มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งการที่มันจะ tracking การนอนเนี่ยคงแอบเสียดายว่ามันไม่มี อาร์ อี เอ็ม เนาะแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยมีครบถ้วนเลย แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราเข้ามาดูตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันเข้ามาตั้งค่านาฬิกาได้เยอะแยะมากมายเลย โดยเฉพาะ Watch Face เนี่ยเวลาเข้าไปเนี่ยก็จะมีให้เลือกเยอะมากๆนะครับ แล้วหลายอันเนี่ยก็สวยแสดงข้อมูลได้ครบถ้วนนะครับ พงลองเล่นละตัว Watch Face เนี่ยอันนี้ถูกใจมากๆ พอทำงานร่วมกับหน้าจอ AMOLED อย่างที่เห็นในวิดีโอเมื่อกี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันแสดงผลได้สวยงามมากๆส่วนหน้าสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวเนาะ เวลาเข้ามาตั้งค่าอะไรเงี้ย แต่ว่าหน้าสุดท้ายปกติเราก็จะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เนาะ พูดง่ายๆสรุปสั้นๆนะครับ หน้าแรกจะเป็นการเข้ามาดูข้อมูลต่างๆที่นาฬิกาเนี่ยเก็บข้อมูลจากการ tracking ของตัวเราเองเนาะ แล้วก็หน้าที่สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเข้ามาตั้งค่าตัวนาฬิกา แล้วก็หน้าสุดท้ายอันนี้เป็นการเข้ามาตั้งค่าพวกข้อมูลส่วนตัวของตัวเราเองครับ เพราะฉะนั้นแอปตัวนี้มันก็เป็นแอปที่ใช้งานได้ง่ายนะครับ มีการออกแบบที่สวยงาม ตรงนี้ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ smart watch ไม่ว่าจะแบรนด์ไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดว่าได้มาลองใช้ตัวแอปพลิเคชัน Mibro Fit เนี่ยก็จะรู้นะครับว่ามันใช้ง่ายมากๆ อาจจะใช้ง่ายเท่ากัน หรืออาจจะใช้ง่ายกว่าก็ได้ ที่แน่ๆคือมันไม่ได้ใช้ยากกว่าแบรนด์ไหนเลยนะครับ อันนี้ผมการันตีแล้วก็ยืนยันได้ ทีนี้ต่อไปเรามาดูสเปคต่างๆของนาฬิกาเรือนนี้กันดีกว่าอย่างแรกที่เป็นจุดเด่นของนาฬิการุ่นนี้ก็คือมีหน้าปัดที่ใหญ่อ่านหนังสือได้ง่ายนะครับ ชัดเจนมากๆ แล้วก็ผิวสัมผัสเนี่ยก็จะเป็นแบบด้านเนาะ ตรงนี้เกิดรอยได้ยาก แล้วก็ไม่จับรอยนิ้วมือด้วย ส่วนตัว ซี พี ยู เนี่ยใช้เป็นระบบ Dual Core นะ หน้าจอเป็น AMOLED ขนาด หนึ่งจุดสี่สาม นิ้วนะครับ แม้ว่า refresh rate จะอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ แต่ด้วยราคานี้ผมคิดว่าเราก็รับกันได้แบบสบายๆนะครับ แล้วสิ่งที่ผมว้าวที่สุดกับราคานี้นะครับ ก็คือ Always on Display กับตัว จี พี เอส ที่ใส่มาให้เราใช้มากถึง สาม เทคโนโลยีเลย ตรงนี้มันทำให้การใช้งานตัว จี พี เอส ใช้งานได้ดีขึ้นกว่าพวก Smart Watch รุ่นเก่าๆ ที่อาจจะมีแค่ หนึ่ง หรือ สอง เทคโนโลยีตรงนี้นะครับส่วนโหมดการออกกำลังกายมีมากถึง เจ็ดสิบ ชนิดใช้งานร่วมกับ จี พี เอส ได้ด้วย ส่วนแบตเตอรี่อันเนี้ยเขาเคลมว่าสามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง ยี่สิบสี่ วัน แต่สำหรับคนที่ออกกำลังกายบ่อยๆ ออกกำลังกายเยอะๆ ยังไงแบตเตอรี่ก็ต้องลดเยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็กันน้ำได้ที่ ห้า เอ ที เอ็ม ด้วยนะซึ่งจากสเปคเมื่อกี้ที่พงเล่ามานะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนาฬิกาเนี่ยมันมีความคุ้มค่าในราคาของมันเยอะมากๆนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยมันอยู่แค่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีส่วนลดให้อีก สองร้อย บาทด้วยนะครับ สำหรับช่วงแรกๆที่เขาเปิดตัว Official อย่างเป็นทางการในประเทศไทยเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดมาดูตัวนาฬิกาแล้วก็การที่พงลองใช้มาเนี่ย ต้องบอกว่าด้วยราคาเนี้ยน้ำหนักเบาด้วยนะครับ ใส่สบาย แล้วก็ตัวสายเนี่ยถือว่าทำจากวัสดุที่ใส่ออกกำลังกายได้สบายๆเลยใส่ลุยอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าคนที่ชอบการออกกำลังกายหรือสายที่ใช้ชีวิตแบบว่าสมบุกสมบันลุยๆหน่อยตรงเนี้ยนาฬิกาเรือนนี้น่าจะตอบโจทย์การใช้งานได้แบบสบายๆนะครับ ยังไงถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะ ลองลงไปดูกันได้นะครับ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ไว้เจอกันอีกทีวิดีโอหน้า สวัสดีครับ